วันนี้คร่าวๆนี่จะเป็นประมาณไหนครับเรื่องอะไร
คือพี่ยังไม่อยากให้เป็นข่าว
ใช่ยังไม่อยากให้พูดถึงเลยค่ะ ใช่อุ้ยก็ไม่ทราบเหมือนกันเปล่าพี่เป้ไม่ได้บอกอุ้ยไม่รู้เหมือนกันว่านักข่าวทราบได้ยังไง
เป้เหรอเป้บอก
ก็บอกกันมานะครับ เออก็บอกมีประชุมก็มา
นั่งนั่งคุยกันมานั่งคุยกัน มาน้องนั่งมา
อีกอีกไว้ที่ เปิดยัง รอเหรอ ครับ
ก็ วันนี้ผมได้เชิญประธานศูนย์พัฒนาฟุตบอลภูมิภาคเนี่ย มาร่วมหารือถึงถึงการจัดการแข่งขัน อาทิตย์แรกที่ผ่านมาฮะเริ่มเริ่มเปิดสตาร์ทเมื่อวันที่สิบสี่นะกุมภาพันธ์ที่ร้อยเอ็ด กับยโสธรที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็สิบแปด สิบเก้า อย่างเป็นทางการที่ผ่านมานะครับเราก็เชิญประธานศูนย์พัฒนาฟุตบอลภูมิภาคนะมาร่วมหารือประเมินว่าจากนัดแรกที่เกิดการแข่งขันเนี่ยจากการแข่งขันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีข้อสรุปอย่างไรบ้างที่ไหนเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะฮะซึ่งลีกภูมิภาคเราเนี่ยได้เปิดตามกำหนดระยะเวลาที่เราได้แถลงไว้ว่าเราจะเปิด สิบสี่ กุมภาพันธ์เราก็เปิดแล้วนะครับ วันนี้ก็ก็ต้องขอขอบคุณสโมสรทีมต่างๆทุกทีมที่ ให้ความร่วมมือ นะครับที่ร่วมกันนะฮะจัดการแข่งขันขึ้นมาในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สี่ จากในฤดูกาลนัดแรกที่เปิดนะฮะที่ร้อยเอ็ดเนี่ย ยโสธรเนี่ยคนเยอะมากฮะนั่นสนามวันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะฮะก็อย่างที่ที่เป็นข่าวเป็นภาพไปโดยภาพรวมในทุกๆภูมิภาคก็เรียบร้อยดี
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลอะไรเงี้ยทุกภูมิภาคก็เรียบร้อยดีในนัดแรกที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็ได้ได้หารือกันซึ่ง ในนัดต่อๆไป เราก็ผมก็ได้บอกกับประธานศูนย์พัฒนาฟุตบอลภาคทุกภาคว่าเราเราก็คงต้องลงไปดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าในฤดูกาลที่สี่นี้เนี่ยทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันถือว่าเป็นปีแห่งคุณภาพ
อืม
ที่ทุกอย่างต้องเป็นมีคุณภาพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามแข่งขันเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยไม่ว่าเรื่องการเป็นมืออาชีพของสโมสรทีมต่างๆนักฟุตบอลวันนี้ก็มีรูปแบบการเล่นที่เป็นอาชีพมากขึ้นดีขึ้นนะครับก็เป็นที่น่ายินดี
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของ การอบรมประชุมผู้จัดการทีมนั้นเนี่ยณวินาทีนี้เนี่ยเราเราไม่ได้รับงบสนับสนุนจากภาครัฐนะครับซึ่งซึ่งในฤดูกาลแรกฤดูกาลสองที่ผ่านมานะมีเราฤดูกาลที่สองแหละไม่มี
ครับ
แต่ว่าทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันเราก็เอาจะดูความพร้อมเป็นหลัก
อืม
นะครับอย่างที่ร้อยเอ็ดก็ เราประชุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ก็ แล้วก็ในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าที่ก็ทางทางภาคใต้แล้วภาคอื่นๆเดี๋ยวเราก็จะดูตามความเหมาะสมไปก็อย่างที่ผมเรียนว่า เราไม่ได้รับงบสนับสนุนจากภาครัฐ
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องพยายามที่จะต้องทำให้ได้พยายามนะครับ แต่ก่อนนี้ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนฟุตบอล เอ เอส ดีภูมิภาควันนี้นะฮะ
ครับ
จนจนเป็นกระแสตอบรับที่ดีในในขณะนี้นะครับ
ครับ แล้ว อ่า จะมีการประชุมกันอย่างนี้บ่อยขึ้นไหมครับ ประเมินภาพรวมอะไร
ก็เราจะประชุมจริงๆแล้วเราพยายามจะประชุมให้ให้ให้ได้ อ่าเป็นไปได้เดือนละครั้งอะไรเงี้ยพยายามจะทำให้ได้นะฮะแต่ก็ก็อย่างที่เรียนนะด้วยงบประมาณที่จำกัด
ครับ อืม
ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันมีข้อจำกัดหมดเลยทั้งของงบประมาณไม่มีงบบริหารจัดการ ในภูมิภาคมีก็เนาะสมาคมก็ให้นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ให้นะให้งบบริหารจัดการในส่วนกลางส่วนภูมิภาคแต่ว่ามันก็ไม่พอเพียงหรอกครับ
อืม
ถ้าเราจะใช้สำหรับเป็นการเดินทางบางภาคต้องมาทางเครื่องเครื่องบินหรือว่าผู้บริหารบางคนต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็พยายาม ประชุมนะครับเราจะประชุมแต่ว่าเราประชุมก็คงจะไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า ข ขณะที่มัน
ขอบคุณครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ขอถามเรื่อง อ่า สมมุติโปรแกรมถ้วยหน่อยครับพี่วิมล ตอบว่าบางโซนเนี่ยมีกลางสัปดาห์แล้วนะครับ ในโซนที่ สิบแปด ทีม แต่ฟุตบอลถ้วยนี่จะขยับเป็นยังไงดีครับ ให้แข่งกลางสัปดาห์ในทุกโซนหรือเปล่า
ถ้วยไหนครับถ้วยครับ
อ่าถ้ามีทั้ง เอฟ เอ คัพอะไรเข้ามาในทีม
โอ้ยังยังฮะเรายังไม่ได้คุยกันไกลไปถึงขนาดนั้นนะยังยังไม่มีข้อสรุปอะไรหรอกครับยังไม่รู้เลยว่าโปรแกรมเป็นยังไง
อืม
อะไรยังไงรู้แต่ว่าวันนี้โปรแกรมลีกภูมิภาคเราอะออกแล้วฮะเรียบร้อยแล้วแล้วจะจบธันวา
อืม
รอบชิงชนะเลิศ
ก็ก็ฟุตบอลถ้วยไม่มีผลกระทบแน่นอน
อ่าก็
เพราะแทรกเอา
คงคงจะไปพูดตรงนั้นไม่ได้ยังไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ผมยังตอบแทนอะไรไม่ได้ผมยังไม่เห็น
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะจบธันวาเลย
ธันวาธันวาธันวา
ครับ
เว้นแต่ว่าน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศอะ
ครับครับ ครับครับ
นะครับอ่าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับ แล้วอย่างนี้จะโปรโมทยังไงครับ สมมติบางโซนเนี่ยมีแข่งกลางสัปดาห์ โซนที่มี สิบแปด ทีม ทำให้แฟนบอลกระตุ้นเพราะกลางสัปดาห์
ก็ก็มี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 บางบางก็มีไม่กี่อาทิตย์เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่อาทิตย์ล้นออกมาไม่กี่อาทิตย์นะ ก็ผมเชื่อว่าวันนี้ แฟน จังหวัดนิยมท้องถิ่นนิยมเนี่ยผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าวันอะไรเขาก็ก็คงจะต้องมาเชียร์
ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดในพื้นที่จังหวัดนะครับ
ครับ
ก็จะมีพื้นที่ในกรุงเทพหน่อยที่เราจะต้องใช้ โปรแกรมแข่งขันส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์
ครับ
ในภูมิภาคผมว่าวันนี้เนี่ย มัน มันอินนะ
ทุกวันนะ อ่า
เขาอยากจะเชียร์ทีมรักเขาทีมจังหวัดของเขา
ครับ
นะครับผมว่าอันนั้นนะเราต้องขอขอบคุณนะฤดูกาลที่ผ่านมาแฟนคลับ หกเจ็ดล้านคนนะ พันสองร้อยกว่านัด
ครับ
และโดยเฉพาะเนี่ย ภาคใต้เนี่ย
ครับ
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่มีเหตุร้ายอะไรที่เกิดขึ้นเลย
อืม
อันนี้เป็นที่น่าดีนะเป็นมิตรภาพสันติภาพที่เราใช้ฟุตบอลเอสลีกภูมิภาคเป็นสื่อในการสร้างมิตรภาพและสันติภาพให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนเป็นความสุขที่เขาเหลืออยู่ในอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผม
ครับครับครับมาภาคใต้
เอ่อโซนโซนใต้ครับประชาสัมพันธ์เรื่องอ่าประชุม
ประธานมาอยู่กับผมหน่อยประธาน
เยอะนะครับ
อันนี้